สุดสัปดาห์นี้อาร์เซนอลจะทำศึก Super Sunday ครับ พบกับเชลซีเพื่อนรักในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์การลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลเนี่ยมันจะลิบหลี่ก็ตาม แต่เจอเชลซีเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ยอมนะครับแล้วเชลซีเองก็มีโอกาสไล่จี้อาร์เซนอลในเรื่องของอันดับตารางคะแนนด้วยนะ ความพร้อมจะเป็นยังไงอาร์เซนอลมีสถิติดีกว่าหรือแย่กว่าเชลซีนะครับและแนวโน้มเกมนี้จะได้สามคะแนนหรือเปล่ารวมมาในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้คุยกันก่อนเกมนะครับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านครับเจอกับทางด้านของเชลซีครับนะทีมสิงโตน้ำเงินครามนะครับสิงโตที่ต้องบอกว่าโหดเหลือเกินนะครับแล้วก็ปีนี้ฤดูกาลนี้เชลซีค่อนข้างมีทีมที่ดีนะครับแต่ว่าโอเคแนวรับเขาอาจจะดูปั่นป่วนไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าภาพรวมไม่แย่แต่เป็นทีมที่เรียกว่า เงินถุงเงินถังนะครับซื้อนักเตะเป็นว่าเล่นเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเองเนี่ยช่วงหลังเจอเชลซีก็บอกว่าเจอกันทีไรมันทุกทีนะครับมีความสนุกสนานทุกทีนะครับแล้วก็ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยที่บ้านของเราเนี่ยเคยถล่มเชลซีไป ห้าศูนย์ เลยนะครับนะวันนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับก็ไม่ง่ายล่ะนะครับเป็นเกมที่สนุกแน่นอนแล้วก็มีความหมายมากกว่าสามคะแนนแน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนจะไปคุยกันนะครับฝากทุกคนครับกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยว่า คิดว่าเกมนี้เนี่ยผลการแข่งขันจะจบลงเช่นไรนะครับเป็นเซียนก่อนเกมกับผมหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าหลังเกมเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันหรือเปล่านะครับนะอ่ะช่วงนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ต่อเนื่องเลยครับนี่ครับ KAÏ GROOMING ครับนี่ครับเครื่องเล็มขนนะครับอเนกประสงค์เลยนะครับเล็มได้ทุกจุดนะครับใช่ครับจุดน้องชายก็เล็มได้ครับมันจะได้ไม่มีกลิ่นอับจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนพวกเรานะครับเราจะได้มันสะอาดสะอ้านนะครับอันนี้เป็น item ที่ผมบอกเลยนะครับอยากให้มีตั้งแต่สมัยผมหนุ่มๆแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มีแล้วนะครับ KAÏ GROOMING นะครับเครื่องเล็มขนนะครับเล็มตรงไหนก็ได้จริงๆเล็มแขนเล็มอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับใครที่ขนหน้าอกหน้าอกเยอะอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อไปเล็มได้นั่นเองนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับว่าแล้วก็ขายของให้ลูกค้าหน่อยแล้วกันนะสำหรับโปรโมชั่นนะครับแฟนช่องคุยกันเนอร์ครับนะวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับก็คือวันที่คลิปนี้ออกนี่แหละนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับวันนี้วันเดียวนะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับนะใครอยากได้ไปจับไปจองกันได้เลยนะจ๊ะนะ material เขาดีนะมีแบบ safe ถง SafeTech นะครับไม่ให้เราบาดมือบาดมือบาดผิวหนังด้วยนะครับแล้วก็มีนี่ชาร์จบงชาร์จแบตได้นะครับมีเลเวลมีต่างๆนานาด้วยนะฮะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะ อ่ามาดูเรื่องราวความพร้อมของอาร์เซนอลกับเชลซีเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้บอกเลยครับว่าเจอทุกครั้งเดือดทุกครั้งนะครับไม่จบเสมอกันมาไอ้ไม่จบแบบไม่มีสกอร์กันมาแบบเป็นพักใหญ่มากๆแล้วนะครับเจอทุกครั้งมีสกอร์ทุกครั้งนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะยิงกันเยอะด้วยนะ ไปดูความพร้อมก่อนดีกว่านะครับฝั่งอาร์เซนอลครับนะมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดสี่คนนะครับ โทมิยาสึคายฮาวแว็กซ์แล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับอีกคนหนึ่ง ผมคิดว่าอาจมีเซอร์ไพรส์ก็คือบูกโยซาก้านะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะได้เห็นชื่อเขาในฐานะผู้เล่นสำรองอาจจะนะผมไม่ฟันธงนะแต่ว่าผมผมได้ข่าววงในมานะวงในอีกแล้ววงในอีกแล้วนะฮะได้ข่าวจากแหล่งข่าวจากอิงกาแลนมานะครับตั้งแต่เกมก่อนแล้วนะครับว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เห็นชื่อของนักเตะที่หายจากอาการบาดเจ็บนะก็มีจริงๆเป็นกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะครับและคราวนี้ก็มีอีกแล้วว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เห็นชื่อของบูกโยซาก้านะครับอ่ะก็ใครอยากเห็นน้องนะครับก็มีโอกาสในเกมนี้นะครับแต่ว่าไม่เยอะมากนะบอกก่อนนะส่วนอีกคนนึงนี่ผมไม่มั่นใจนะว่าราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยเรายืมเขามาเนี่ยถ้าตามปกติมันจะเล่นด้วยกันไม่ได้นะมันจะไม่ได้เล่นเจอกันนะแหมเสียดายราฮีมกำลังร่างทองเลยนะครับแต่ว่าใดๆก็ตามผมเชื่อว่าตอนนี้ผู้เล่นเกมรุกของเรากลับมาหลายคนแล้วนะครับมาร์ติเนลลี่กลับมาแล้วเนี่ยผมคิดว่า บทบาทของราฮีมสเตอร์ลิงก็อาจจะยิ่ง มีโอกาสได้น้อยลงก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าร่างทองแบบนี้ก็ดีนะครับอย่างน้อยก็ได้เป็น option ในเกมรุกนั่นเองนะครับส่วนทีมเยือนครับโอ้โหผู้เล่นไม่พร้อมเพียบเลยนะครับนิโคลัสแจ็กสันไม่พร้อมนะครับมูดริกนี่ ยาวเลยปิดเทอมยาวนะครับมาดูเวนเก้ กุสโตนะครับแล้วก็ทางด้านของเดนิเอลเจมส์นะครับนะพวกนี้ก็อาจจะต้องไปดูเรื่องของของของความพร้อมในตัวผู้เล่นอื่นๆที่จะมาทดแทนแทนนะครับทำให้หน้าตาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีจะเป็นประมาณนี้ครับผู้รักษาประตูอาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายาครับกองหลังสี่คน ขวาเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นจูเลียนทิมเบอร์ก่อนนะครับเพราะว่าเบนไวท์เนี่ยดูจะยังไม่ค่อยพร้อมกับเกมใหญ่เท่าไหร่นะครับส่วนซ้ายเนี่ยเลือกเล่นได้เลยครับจะเป็นคาราฟิโอลี่ก็ได้หรือว่าจะเป็นไมลุยสเกลี่ก็ได้ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกไมลุยสเกลี่ครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟครับแหมซาลิบาได้พักมาแล้วนะครับเกมก่อนครับเกมนี้จะกลับมาเป็นตัวจริงคู่กับรัศมีแขผมกราเบลมากาเยสครับเช่นเดียวกับพี่หมึกผมครับนะฮะพี่ปลาหมึกผมโทมัสปาเต้ครับก็ได้พักมาเช่นกันนะครับวันนี้จะกลับมาเป็นตัวจริงครับแล้วเดคเคนไรส์เป็น box to box มาร์ตินโอเดกาจะเป็น playmaker ส่วนแนวรุกเนี่ยเลือกเล่นได้มี option เพิ่มเติมเพราะว่ามาร์ตี้กลับมาแล้วนะครับซึ่งถ้าให้ผมเลือกนะถ้าให้มนชัยเลือกนะมนชัยจะเลือก ทอสซาเป็น false nine ซ้ายเป็นมาร์ติเนลลี่ ขวาเป็นอีธานวาเนลลี่นะครับแล้วก็ขยับเอามิเกลเมริโน่เนี่ยมาเป็นอะไรซะนะครับเผื่อสุดท้ายลงมาโยน bomb อะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอไหวนะครับหรือจะเป็นตัวจริงก็ได้ แต่ผมผมอยากให้เป็นสำรองมากกว่านะในความเห็นผมนะอยากให้ทอสซามากลับยึดตำแหน่งตัวจริงนั่นเองนะครับส่วนทีมเยือนครับเชลซีเพื่อนรักครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสครับกองหลังสี่คนครับซ้ายจะเป็นมาร์คูคูเรย่าแน่นอนไอตัวนี้แสบนะครับ ส่วนขวาเนี่ยเมื่อไม่มีริชเจมเมื่อไม่มีทางด้านกูสโตแล้วอาจจะถึงมือทางด้านของโฟฟาน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าอาจจะต้องมายืนเป็นแบ็คขวานะครับส่วนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับผมคิดว่าไม่มีทางเลือกเยอะครับทางด้านของโควิลจะจับคู่กับโตซินนั่นเองนะครับ กองกลางนี่โคตรดีครับกองกลางเขานี่ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับใช้ไมเซตไกเซโดครับ box to box เป็นทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสครับแล้ว playmaker ใช้ทางด้านของโคพาเมอร์นั่นเองนะริมเส้นฝั่งขวานะครับจาดันซันโชจาดันซันโชครับนะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นทางด้านคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับเป็นเนโต้นั่นเองนะจริงๆยังมีตัวสอดแทรกสำหรับเชลซีอีกเพียบนะครับตัวผู้เล่นเขาเยอะจริงๆนะครับยังมีชาโลบา ยังมีโอ้เยอะดูบริฮออะไรพวกนี้นะครับกองกลางก็ยังมีทางด้านของโรเมโอลาเวียด้วยนะครับที่จะสามารถสอดแทรกในการเป็นผู้เล่นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับส่วนแนวรุกเขาเนี่ยผมว่าอาจจะดูไม่ได้ถึงขั้นพร้อมมากนะอาจจะแต่ว่าพร้อมพร้อมเป็นสิบเอ็ดเรื่องตัวจริงแต่ว่าแบบอะไรที่จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแจ็คสันมันไม่พร้อมอ่ะนะครับก็อาจจะเรียกว่าต้องสลับสับเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยนั่นเองนะครับไปดูสถิติที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้เลยดีกว่านะครับคู่นี้เนี่ยผู้ตัดสินจะเป็นคริสคาวานัสนะครับนะแล้วก็ลูกทีมของมาเลสกาเนี่ยช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเป็นอย่างไรนะครับ ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามแพ้สองนะครับขณะที่ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับโอ้หนักทางเสมอนะแล้วก็โอ้โหอายุเฉลี่ยลูกทีมของมาเลสกายี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับน้อยกว่าลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะโอ้โหนี่เพิ่งเห็นนะแอบตกใจนิดนึงนะครับแล้วก็ผลงาน head to head ครับพบกันห้าเกมหลังสุดอาร์เซนอลไม่แพ้เชลซีเลยนะครับโดยชนะไปถึงสามเสมอสองนั่นเองนะครับเกมล่าสุดที่เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมสองเกมล่าสุดที่เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลชนะทั้งคู่นะครับแล้วก็ คำรบแรกที่เจอกันใน ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าแหมอาร์เซนอลน่าได้สามแต้มนะพูดอย่างนี้ตลอดเลยกู <laughs> อ่ะมาคาดการเกมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ผมเชื่อว่าเป็นอาร์เซนอลแหละครับที่จะเป็นฝ่ายครองเกมแล้วก็บุกเข้าใส่เชลซีและเชลซีจะไม่เล่นเกมรับลึกใส่อาร์เซนอลเพราะผู้เล่นเขาในเกมรุกก็อันตรายร้ายกาจพอสมควรเนโต้มีความไวนะครับจอร์แดนซันโชมีความคล่องนะครับแล้วก็โคพาเมอร์นี่เป็นตัวแสบอยู่แล้วนะถ้าถ้าโคพาเมอร์เล่นได้อาร์เซนอลมีถึงแพ้เลยนะผมบอกเลยนะประมาทไม่ได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกมรับเราปิดโคพาเมอร์อยู่แบบที่เคยทำได้เนี่ยก็เรียกว่าสามแต้มก็ไม่ยากด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมยังแอบเชื่อว่าอาร์เซนอลที่มี การ rotation ในเกมกลางสัปดาห์ได้พักมานะฮะในหลายคนเชลซีก็เช่นกันนะนะครับก็ เรียกว่ามีมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายได้สามคะแนนนะนะแต่ว่า ไม่เชื่อว่าจะสกอร์ขาดลอยนะครับไม่เชื่อว่าจะถล่ม ห้าศูนย์ เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเชื่อว่าน่าจะสกอร์แบบเฉือนสัก สามหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับน่าจะเป็นสกอร์ที่อาร์เซนอลสามารถเอาตัวรอดได้ในคืนวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับนะฮะอ่ะแล้วก็ก่อนจะแยกย้ายกันไปนะฮะย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นเซียนก่อนเกมนะครับลองทายสกอร์กันดูนะครับและ ถ้าพี่น้องเชียงใหม่นะฮะดูคลิปนี้อยู่ครับนะฮะก็ไปดูกันได้ไปเจอกันได้ไปเจอผมไปเจอพ่อป๋องได้ที่ร้านท่าช้างนะนะครับที่ร้านก็มีซื้อลิขสิทธิ์ True Vision อยู่แล้วก็มีเปิดคู่นี้ให้ดูนะครับแต่ว่ากิจกรรมหลักอ่ะจะเป็นเกมคาราบาวคัพนัดชิงนะนะระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนะแต่ว่าช่วงระหว่างก่อนเกมอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านเขามีเปิดให้ดูอยู่แล้วแหละนะครับก็ไปแวะไปดูกันได้แต่ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรในห่วงช่วงเวลาอาร์เซนอลเชลซีนะแต่ว่าก็อยากเชิญชวนนะครับใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลที่เชียงใหม่นะครับมาเจอกันหน่อยผมอยากเจอจริงๆนะครับอยากทำความรู้จักนะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไว้นะครับมาถ่ายรูปมาเรียกว่า ชวนผมไปเตะบอลด้วยนะฮะเพราะว่าอยากไปเตะบอลที่นั่นด้วยนะครับอายุเยอะแล้วนะฮะแต่ยังชอบเตะบอลอยู่นะครับใครที่อยู่ที่เชียงใหม่เป็นแฟนอาร์เซนอล inbox มาได้เลยนะจ๊ะนะฮะอ่ะแล้วก็แวะเวียนมาเจอกันที่ท่าช้างนะลานแสงสว่างนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ